ขุดไปหั่น
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่าเนาะบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพ่อน้องอาเนยกำลังสิขุดห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
ห้องน้ำพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำ
เพราะว่าฮักก็
<coughs> ในไสโตสิเฮ็ดมาฮอดไสหาห้องน้ำตัวน่ะ
ว่าสิขุดแต่2-3มื้อพุ่นแหละ
เอ
บ่ว่างมาช่วยงานเพิ่น
อ ไปซอยงานนั่น แม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ เพิ่นหากะมาวังค่ำวานนี่
เลยมื้อนี้ว่างเลยขุดเลย
หากะมาวังคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วมื้อนี้คือสิว่างก็มาคุดเจ็บๆอยู่ มื้อนี้ว่างนั่นแหละ ขุดห้องน้ำเอาจักเมตรอะนะ
นี่แหละ
ฮะ
ห้องน้ำยาว2 เมตร
ความยาว2 เมตร
อันนี้แหละขุดบ่อส้วม
โอ้ อันนี้ขุดบ่อสวม
บ่อส้วม
ขุดบ่อสวมเพิ่นนะพี่น้อง ง่าข้ามก็ก็ฮะเอาลงแล้ว
ทางมันจะออกอยู่
แม่นอันนี้บังเอิญว่าสิ เต็งว่าเอาออกเป็นต้นก็ได้มันหก เนาะ
บ่ ลิ้นอยู่ข้างนี่ มันหยัง
มันก็บ่พอสิเป็นหมากหรอกเฮ้ย เพราะมันงามกัน
น้ำตกกระทัน
แม่นงามกว่ากระทันแล้วมันบ่เป็นหมาก
ยังไม่ถึงแดดแล้ว
แม่น
มันก็อยากล่นดอกมัน คือกกไอ้หน้าใต้
แม่นแม่นแม่น
มันหนัก
มันงามกันมันบ่เป็นดอก
มันกกรักก็จริง
สิได้กินกับพูนอยู่หน้า อยู่หน้ามันที่ว่าต้นเดียวที่มันหวานพอ
จะขายเขาเลย
อยู่ใต้พายครับพูน มีแต่ระวังย่านเขาเอาไปกินสมกินแซวสำนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย
มันหวาน
อันนี้มันยังหวานบ่ซ้ำกกอยู่หน้าได้นี่ นวลมันก็น้อยตัวนี้นะ
เขาจะขายเขานะ
กกอยู่หน้าน่ะนวลลาย
ต้นไม้ไผ่
<laughs> เออนวลลายคือเขาเอามาขายนี่ในนา นั่นลายแสบว่าพืชมะขามพี่น้องเอ้ยเอาพืชมะขามหวานอันนี้เต้งมาบักลงไปต้นไปแล้วมันจังแปน
แล้วก็เอาอันนั้นเข้ามาอีก
หึ
เอาเหล้าเข้าอีก
มันจังแปนตัวนั้นก็หลีง่ามันเลย วันนี้13ค่ำ เพิ่นขุดห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำในนี่เนาะ
งานติดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดห้องน้ำติดบ้านว่าซั่น
ครัว
ก็เทพื้นไปที่เรียบร้อยแล้ว อันนั้นเพิ่นก็จังนั้นเพิ่นก็สิดัดแปลง
เดี๋ยวขึ้นตัวนี้ก่อน
เพิ่นเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้แปลงพี่น้อง
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดผู้เดียว
แตก
เฮ็ดเอง
มันค่อย ขุดไป
น้องต้านกับเมื่อนี่เพิ่นยังอยู่บ้านแม่น้องแก้มบุ๋มพุ่นแหละ <coughs> พ่อใหญ่จ้อยเมื่อนอนหน้าแทนเมื่อคืน
ห่อไก่
แม่น เผาไก่เผางัวและงัวก็เสียแซวๆอยู่ไปก็ได้ ขนาดปล่อยไปก็ยังเสีย
อึ้งบริยะ
เก่งอ่ะ ยังลูก แม่น้องอเนยกับผู้เก็บอันนมลูกไปจูดมาตะโพนสิได้เป็นโลหนึ่งพี่น้อง
เฮ้ย เบิดแล้วได้ สบายดีพี่น้อง นมเพิ่นเบิดแล้วเมื่อคืนเอาน้ำข้าวให้กิน
<laughs> โพได้นางนะกินนมแล้วพี่น้องเอ้ย
พอแล้วพอแล้วบ่ไหวแล้ว
พ่อเอาออกแล้วจะเอาออกนมแล้วพี่น้องเอ้ย
พอพอโลดไปบ่มีแต่น้ำมะพร้าวอย่างเดียวโลด เก็บกวดพี่น้องกวดอยู่คุมื้อนะฮะโอ้โหหกมัน
<coughs> มันเปรียวมา
พูดอยู่ที่เนี่ยที่อยู่มาโลกแห้ง
แม่นลมแห้งมากเลยเปรียวแม่ยายจืดบ่อยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แม่ยายจืดเพิ่นนอนอยู่น้ำลูกน้ำหลานเพิ่นพูนอยู่บ้านอันน้องกุ้งพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านแม่น้องแก้มบุ๋มพ่อ นอนเป็นหมู่ลูกหมู่หลาน บ่ได้มา
พูดได้นะพูดได้ด้วยนะ
น้องอเนยสบายดีปะลุงยัง
ไปลงไปสามพ่อ
อ่ะอันก้มหัวก่อนว่าสิไปบุญบ้านโพน เพิ่นว่าสิไปบุญบ้านโพนเพิ่นว่าน้องอเนยแพงน้องอยู่
แทง
ให้ป้าซะน้องอะให้บ่ บ่ให้บ่
อืม
นะส่วนกัน
แต่พี่น้องบ่ตาย บ่ตายไปส่วนซอยส่วนขึ้นมาทางพี่กะว่าเฮ้ย
อยู่เลย
เฮ้ยชวนขึ้นมาทางพี่
เลย
ขุดเสาบ่
เช้าสามเช้าได้
บ่ นึกว่าบ่ได้เฮ็ดเสา
เร็ว
ของน้าเห็ดบ่เสา
บ่ได้เฮ็ดได้
สงสัยรถ
เจ้าส่ง
FC ก็บอกให้ใส่
เสานะ
เออ
เจือน
โง่ยังไงมันก็โง่ที่ได้วัดนั่นแหละ
แม่นอยู่แล้ว มันอยู่บ่ได้หึงนะ อะไรวะ
ชั่วคราวเลย เช้าก็ได้
ทั้งแบบนั้นน่ะเนาะทางละถิ่นเพิ่น
<coughs> เพื่อนอันห้องน้ำเขามีเสาอยู่
บ่
วเด็ก
มีบ่
ผมไม่ได้ตัวนั้น
ใส่คานนะ
ก่อขึ้นลูกใส่เล็กสอดข้างสอดข้าง แต่จะเลื่อนกันใส่ดีกว่า
ยั่วนะ
เนาะ
ตัวเปลืองอะไร
เหนียวเนี่ยอยากเหนียวเหนียว
เอาบางทีเอามาให้ลูกกินแน่
เด้พอตายนั่นนี่ก็เช้ากันนั่นนี่เนาะ
แม่แม่
ใช่
แม่จะมาแน่แบบว่า
มันเบิดสามเช้าแม่น FC ก็บอกว่าสามเช้า
จะมาแน่แม่เยอะ
เขาเศษขั้วนะมันได้เข้ากระเบิ่งมันกระเบิ่ง
ทำซะแล้วอันหลังคาเด้ซะ
ตัวน้ำผัก
ราคากระเห็ดออกมา
เอา
แล้ว
แล้ว
ต่ำกันหน่อยนึง
ก็ตอกออกมา
ต่อออกมาแนวใด
นี่เราไปข้านลุ่มนะ
บ้าว่า
ต่อได้เบิดแหละ
รุดลงมาหน่อยหนึ่ง
เจ็บ
อ๋อจังซั่นว่าซะเออเต็งก็นึกว่าสิมุงอยู่เทิงพอซะ
มันก็หัวตัว
<laughs>
ตัวเทิงก็ไหลลงมาไหลลงมาเสร็จตัว ปกตัวเทิงลงตัวเทิงข้างหลังก็ปกตัวลงทุกก่อน
อยู่หน้า เลย
เออจังซั่นว่าซะ
พ่อหน้า อ้าวหัวน้อ้ย
โอ ย
โอ้มะขามมันยังไม่ต่อว่าแต่ยามเลยต่อ
หัวน้อย แม่หัวน้อยเนี่ยมันข้ามมาต้องข้ามป๊อก
มันก็สิเป็น คือในบ่อนค้านเขาเพื่อนนั่นน่ะ
อืม
เจ็บ
ผู้นี้เอาเหล้าตัวน่ะมากับผู้นี้แปะกับเหล้าเลยในเฮือนตัวนี้เนาะ
เรื่องพอเนยเห็นสั้นบ่พอได้น้ำล้างสวย
อิหยังก็
ว่าเรื่องพอเนยสิเห็นแม่
บ้า ต้อง
สั้นบ่เรื่องพอได้น้ำล้างสวยบ่อยากได้วะ
อ๋อ
ฝนตก
2 เมตร 50ผมจักต่อย
ความยาวนะ
เสา
เออ
บนหน้าดินตัวนี้ขึ้นนี่
กับแป้งแป้งอันนึงแป้งแป้งแล้วก็เทตีนมันนั่นแหละ
เก้าอ่ะ
คือบ่เอา3 เมตรแล้ว
แม่มันยาวโพดมันหลุดไปขึ้นไปโผล่อีกเทิง
บ่
บ่ได้ว่าพื้นผนักบ่ได้เอาต่ำเด้อ
เนาะคานหลุม
2เมตร
เรื่องนี้
แม่นบ่
นี่แต่ผักก็ผักได้เลย
2เมตร 50
นี่ ผักตั้งแต่ผมมาฮอดจุด
ก็ไม่หาทิพเนาะ สั่งเสา ก็กระเทิบคือเก่า
ตัวนี้ก็2 เมตร 50นี่ครับ
อืม
น้อยสูง
ก็ว่าเขาเบิ่งน้อยสูงเนี่ยมันพิษคือ2 เมตร 80ครับ
ไม่3 เมตรไปแล้วเสา
อืม
พุดลงเพียงสามพุทธเจ้าพุทธนี้
ของสี่มันสูงเนาะ
สาม
เอาต้องไปหาซิปเนาะตามเตา
ก็กระเทิบคือเก่าหน้าทำเก่าวะ
เพื่อน มันก็เอาลงนิดนึง
เออเอาหน้าทำใด
ขนาดสำนีแล้ว
ทำเก่าบ่
12
ไม่
ตองบ่
กล่อง
นี่พี่น้อง <coughs> อันนี้เพิ่นสิก่อออกมาอีก3เสาเลยพี่น้องเอ้ย จังสิแล้วจังสิแล้วเนาะ
นั่นแหละมาในสุดท้ายไว้นั่นแหละ
3เสาก็คือจบเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วสุดท้ายผมไม่ข้างอีก ข้างก็นี่
เฮ้ยซัก ความคิดเนาะ
เฮ็ดห้อมจะบ่มีเดินนะบ่มี เฮ็ดไปเลย
เดินน้อยดินน้อย
เฮ็ดไปเรื่อยๆวะ บ่ทางนี้มันก็สิสุดส่ำนี้แล้วมันต่อไปก็บ่ได้แล้วนะก็สิเอาเหล้ามาใส่ข้าวพี่น้องเอ้ยทางด้านนี้
แม่ป้าใจดีเพิ่นดอกให้เฮ็ดอันนี้
อืม
ให้มันสั้นเฮาก็
ไปงามใด
คือสิบ่มีวันพี่น้อง
ยังบ่ได้เฮ็ดซ้ำดอกเนาะ
ไปหูยาม
คือสิบ่มีวัน
แม่ป้าใจดีเพิ่น ผากมาซอย
แม่น
ซอยเรือแม่น้องอเนยกับพ่อน้องอเนย
ครับเทพื้นกับมุ้งเพิ่นก็หายอยู่
กับเทพื้นกับมงว่าซั่น
ถ้าสั่นคือปีนี้คือสิบ่มีวันดอกปีนี้นะคันว่าปีหน้าพุ่นแหละ
ใหญ่เติบได้นี่เนาะ
บ่ห้อมร้องก็
ใหญ่เติบได้บ่ได้ห้อมได้ซ้ำนั่นน่ะ
ครอบครัวน้อยๆเพียงนะ
ขอบคุณน้อยๆแม่นอยู่ บ่เฮาก็ต่อสายยางไปทางใดบ้าน
ท่อกลมมาให้กระเซ็กแต่ว่า
อืม
ท่อ
แม่นอยู่ น้ำล้างถ้วยล้างบ่วงได้ลงทางใดบัดลงทางหางเหล้า
ห้อง
เออ <coughs> บ่เฮาขุดอันเฮาก็ใส่ท่อก็ได้
ท่อลง
อ่ะ ใส่ท่อลงไปเลย คลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายด
สวัสดีพี่น้อีง